โอ้ยอีดอกคือเมื่อกี้แอบโมโหนิดนึงนะตรงที่ฉันเล่นแบบ เล่นแอนนี่ mid lane อะสามารถชนะได้เว้ยแต่สรุปคืออะไร คืออีดอกกูลืมอัดแล้วคลิปแอนนี่คือแอบสนุกอยู่นะโอ้ยคือคลิปแอนนี่อะฉันแบบฉันจะแพ้อยู่แล้วแล้วเราก็กลับมาพลิกจนชนะได้อะแล้วฉันก็เล่นได้ดีมากคลิปแอนนี่แต่ไม่รู้ว่าเกมเนี้ยจะรอดไหมเกมนี้เป็น support ในเกมไม่อยาก support มันไม่ค่อยมีบทมันก็มีบทเยอะแหละมันก็ดีแต่ว่าเกมนี้เราจะรอดไหมอีกทีมเป็น Challenger ทีมเรา mid lane เป็น Challenger ADC เราเป็น Diamond นะจ๊ะ support เราเป็น Platinum จ้าเดเวนกับมอร์กาน่าไม่มีความเข้ากันเลยแต่ไม่เป็นไรฉันอยากเล่นมอร์กาน่าฉันก็เล่นพี่หอยแบกหน่อย ใครอะใครคือพี่หอยอะแบกหน่อยค่ะพี่หอยพี่หอยแบกด้วยนะคะพี่หอยแล้วพี่หอยคือใครโอ้น่าเอาเคลนมาแกอ๋อพี่หอยคือแอนนี่เหรอเนี่ยอ๋อไม่ใช่โซอี้ จะไปตีบูให้เสียเวลาทำไมแก ได้โปรดเรียกฉันเป็นความรักครั้งนี้ได้ไหม อ๋อเดี๋ยวนะ โอ้ เมืองมันเราไม่ควรบวกไหมโอ้ย คือมันจะไปบวกทำไมเล่าล็อกกูก็ยังไม่มีเลยเนี่ย เสียแฟดเสียไปหมดทุกอย่างเลย ตายนะแกน่ะจะเอาเคลนมาทำไมก่อน อย่าตายเด้ออีดอก อ่ะกูว่าละ เอาผีอีฟเอาผีอีฟ ไม่ต่อได้อุ้ยไม่ได้ อุ้ยเลิศเลิศเลิศ ปังเวอร์ส เลิศนะว่าไม่ได้ คือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่ลีซินเรามาซ้อนได้อย่างว่องไว เลิศเลิศเอาเราได้ฆ่านาง นั้นเหรอเนี่ยมาเอาไม่เอาอ่ะโอเคไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอา เราจะแอปเป็นเลนกลางดีกว่าปะ โอ้ยเลิศเลิศจะตายอยู่แล้ว คือเกมนี้เราเอามาแก้ว้ายเดเวน ตามวายอีมาด้วยว่าเดเวนไม่รอดละ โอ้ my god เดเวนฉันโดนนะ ไม่ได้เอาอิงไนท์มาด้วยสิ โหถ้าเอา Ignite มานะ แกเราไม่ได้เอา Ignite มาเสียดายจังถ้าเราเอา Ignite มาน่าจะเลิศกว่านี้ไม่น่าเอาฮิวมาเลยเอาจริงๆ โอ้ยโซอีโซอีโซอีเสียอ๋อโซอีไม่อยู่แต่ว่าโซอีค่ายอิรักจะได้ละว้าวสะอุ้ยทีมเราดีเวอร์สมาเลนล่างเราต้องอย่าน้อยหน้านะจ๊ะเดเวน แกใจเย็นๆเราบอกไม่ไหวปะ คีมันเยอะอะ โอ้โหโคตรเจ็บอีดอก อะไรอ่ะดีนะเรามือไวสะ โอ้ยไม่ทัน แล้วจะแฟดหนีซะ อีกนิดเดียวลีซิน เออเลิศก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์นะถึงเวลาแอปตอแหลไปเล่นอื่นละแต่ว่าอีผีอีฟมันไม่มีบทเลยเนาะเกมเนี้ยทั้งที่เวล6แล้วนะผีอีฟมาหรือเปล่าระวังนะจ๊ะเดเวน ว้าวอ๋อเลิศเลิศตกใจหมดอีสัตว์ จากกี้แล้วนะเมื่อกี้อ่ะ ว้าลิซิน เออเลิศโอ้ my god โอ้ my god ลิซินเก่งเวอร์โอ้ my god มันทำได้ยังไงอ่ะแล้วเราคือยืนโง่ๆอ่ะคือฉันกำลังช็อกอยู่ แต่ว่าแบบ เอาไป มากลับบ้านก่อนแล้วกันเหนื่อย ระวังนะจ๊ะเดเรนเราออก ตัดฮิลมาดีกว่าเนาะ อุ้ยแต่ว่าลีซินเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เออเลิศเลิศ อ๋อก็คือนางคุยกับเพื่อนนางนะจ๊ะไม่ได้คุยกับฉัน โอ้ยกูว่าละอีเดเวนโดนอีกแล้วกู มึงเป็นเหี้ยอะไรกับ AD กูกันฮะ ฉันจะไม่ไหวแล้วนะ อีผีอีไปตรงเนี้ย เอามันเอามันเอามัน โอ้โหนิดเดียวอีผีอีกับตายเนี่ย เดเวนระวังนะลูกมาช่วยหน่อยได้ไหมมึงไม่มีใครมาช่วยหน่อยเลยอ่ะ สงสารเดเวนจังเลย <laughs> มันเป็น support ที่ไม่ดีไม่ได้เลยใช่ไหมขอโทษนะเดเวนที่เราเป็น support ที่ไม่ได้อยู่นิ่งกับเลน คือเราต้องทำเกมนะจ๊ะ โอ้ my god โอ้ย โอ้ย Oh my god ลิซิน โอ้ my god เปิดเรือความรัก เลิศเวอร์เอาจริงๆคือปังสุดๆอ่ะ ว้ายแจ็ค แจ็คแจ็คเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลนบนว้ายแจ็คไม่รอดว่ะแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย เออเลิศเลิศเลิศเดรเวนสู้ๆนะลูกหนูต้องเป็น ADC ที่เข้มแข็งต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ โอ้ยตากับตายว้ายลิซิน หนูมั่นอะไรอ่ะ โอ้ยลิซินมั่นมากแกแทนที่เราจะได้ลิฟต์หรือได้มังกรนะแต่แกก็ไปตาย เฮ้ยอีเวอรีนนะ นางอีฟกับตายนะเอาจริงๆ เฮ้ยทำไมอันนั้นไม่โดนอ่ะ คือฉันต้องแบบฆ่าเลยอ่ะ
สวัสดีครับคุณเธอ
อ๋อไม่จ้ะเราต้องไปช่วยเลนบนก่อนตอนนี้เลนบนกำลังมีประเด็น อุ้ยตายเลยอ่ะ อุ้ย อย่างว่าแหละเราไม่ได้อัพชิโบรนำว้ายสุอีเลิศเวอร์ ปังปังปังช่วยหน่อยช่วยหน่อยจ้า ลีซินโชว์ไปสิ เออเลิศ ว้าวทีมเราดีมากแกลีฟจะเกิดแล้วเอาลีฟไหมเราต้องคุมเกมให้อยู่หมัด ตอนนี้คือแกไม่เอาลีฟจริงๆหรอแกเอาลีฟเถอะป่ะเดี๋ยวฉันไปช่วยต้องเอาลีฟได้แล้วนะโซอี้คือปังอ่ะทีมดีมากเกมนี้คือฉันสบายมาก มึงคือจะไม่มีใครมาช่วยกูหน่อยเหรอ โอ้ยไม่มีใครมาช่วยเลยอะ เออฉันน่าจะแฟดหนี คือฉันแบบชงให้ทุกอย่างแต่ทีมก็ไม่ตามมาหน่อยเลยกูเอาอีไนท์มาแล้วแต่ตอนแรกก็ดีแล้วไม่ได้เอาฮิวมาเลย ปั้ง เลิศเลิศปาปาปาว้ายเดเวนฟู เดเวนลูก ว้าย ตายไหมอุ้ยกระเทยอีฟกับตายเนี่ยคือเดเวนฉันโดนหมายปองบ่อยมากเป็นเกมแรงที่สบายไปปะ โอ้ยจะเอาบอร์ดกูก็เอาไปเหอะอีดอก ทีมมึงจะแพ้แล้วนะ เอออันติแม่งเลย โอ้ my god ว้ายลิสคือเราได้กันว่าเล่นเลยอะ แกมันจบแล้วเหรอ แกมันจบแค่นี้เหรอ เออจบแล้วแกคือมันง่ายไปปะ อุ้ยเราจะถามว่าเกมนี้ง่ายไปเหรอคือมันก็สบายแหละเออจ้ะจีจีจ้ะ